เอาวันนี้เราพามาดูตู้ใหญ่นะครับ หลังจากที่เราตัดต้นไม้ ตัดต้นไม้แล้วนะเราก็เอา เอาดินข้างหน้าออกนะครับ เอาทรายมาโรยกับหินกรวดมาโรยแทนนะ อันนี้ตะกอนมันจะชอบมาตกตรงเนี้ยเดี๋ยวเราค่อยดูดทีเดียวนะครับ ไม่ยาก ปลาแน่นเหมือนเดิมนะ มีเพิ่มไม้ข้อเข้าไปข้างหลังนะครับเอาพัน ทั้งปักทั้งพันวาบีนะ แอบโปโกสเตมอนสเตลลัสนะครับดัซเซนของ เอ ดี เอ ไว้ เริ่มฟื้นแล้วมั้ง คือตัดบัวออกไปนี่ปุ๊บตู้สว่างขึ้นเยอะเลยนะครับเพราะบัวมัน บังเข้าไปหมดแล้วนะ อันนี้เอาบัวกระต่ายแดงมาปักด้วย โตดีอยู่ อันนี้ก็ ชัตเทิล อิกัวซูนะครับ ปลาซิวที่มีตัวเดียวในประเทศไทยนะตัวเนี้ย รัสบอล่าของศรีลังกานะ จริงมีสามตัวนะแต่เลี้ยงแล้วมันตาย กินไม่ทันเขา กินไม่ทันในเซราโทเฟเนียเนี่ย อันนี้พัททิกพัททิกเหลือตัวเดียว ตัวใหญ่ก็โง่เข้าไปติดกับดัก จะจับปลาคาดีนันออกพี่เสือกเข้าไปติดเฉย อันนี้คองโก้เหลืองนะครับ แกนหรือเปล่าวะ ไม่รู้เอามาจากร้านที่เขาเหลือนะ เห็นร้าน ร้านแอนร้านมันเหลือก็เลยเอามา นี่คองโก้ปกติ เรนโบว์สองสี สองสีเดี๋ยวนี้มัน ตัวมันไม่ยาว อันนี้คือตัวตัวเก่า ปลาป่าเปล่าไม่แน่ใจจำไม่ได้ แต่อันนี้คือปลาปลาในเพาะในเนี้ย ตัวมันสั้นๆไงก็ไม่รู้ เทียบกันแล้วอ่ะ ผิดกันผิดกันเลยอ่ะ คือปลาปลาพอไปเรื่อยๆนี่มันเริ่มทรงชักเพี้ยนๆแล้วนะครับ บลูเบอร์รี่นะฝูงนี้ ไม่มีลูกใหม่แล้วมั้ง มันน่าจะโตไม่ไหวอ่ะเพราะว่าโดน มีปลาเยอะอย่างเงี้ยมันน่าจะลูกลูกมันไม่น่ารอดนะ แอบเอาไฮโกบาวกับลาเจนนันด้าตัวแดงมาปักนะ อันนี้ใช้ไฟโซเลตนะครับหมดหมดทุกโคมเลยนะฮะ อันนี้ก็เป็นโซเลตรุ่นร้อยวัตต์นะครับไอ้สองร้อยวัตต์นะฮะแล้วก็รุ่นร้อยวัตต์ปกติ ขนาบกัน มันเลยดูแล้วสว่างเวอร์ อยากเอา อี ยี่สิบเจ็ด มายิงข้างๆด้วยเพราะว่าจะได้ มี แสงเหมือนดวงอาทิตย์นะครับ เดี๋ยวค่อย เดี๋ยวค่อยๆค่อยๆทำให้ไม้ข้อมันโตขึ้นมาก่อน ตอนนี้มันโตแค่นี้ คือตู้ไม่ค่อยได้ใส่ปุ๋ยนะครับก็เลยไม่ได้ไม่ได้โตอะไรเยอะแยะนะ พวกเฟิร์นนี้ก็ค่อยๆฟื้นตัว จากตอนไม่มี อันนี้ขอนไม้นะครับทั้งตู้นี่เป็นอินทนิลน้ำหมดเลยนะ ทั้งตู้เนี้ย เป็นอินทนิลน้ำหมดเลยนะ ถ้าตอนนี้ไปหาซื้อใหม่เนี่ยน่าจะหมดเป็นหมื่นนะครับ หวงมากชุดนี้ และคิดว่าคงไม่รื้อออกมาแล้วนะเพราะว่าขี้เกียจ ก็คือปล่อยมันปล่อยมันอย่างนี้ไปเลยนะ คือหาได้ก็จริงอะแต่ว่าคงไม่ได้ซื้อหมดแค่หลักพันเหมือนเมื่อก่อนแล้วอะน่าจะเกือบ น่าจะเกือบหมื่น ถ้าบางร้านเอาไปขายนี่สงสัย หมื่นห้าสองหมื่นยังได้เลยนะ วันนั้นไปเดินเจอ ง่อยง่อยอ่ะยังสามพันเลย แต่เราก็ยังไปได้แบบที่เขาขายราคาไม่แรงมานะ แต่มันก็เลือกมันก็ไม่อลังการเหมือนเหมือนที่เราเคยมีอย่างเงี้ยนะครับ นี่ยังไม่ได้เปลี่ยนน้ำเลยเนี่ยว่าจะเปลี่ยนน้ำอยู่ เพราะว่าตะกอนมาสะสมแล้วนะเดี๋ยวต้องดูดทิ้งนะครับ ยังไม่เคยเจอไอ้ตะกอนไปสะสมในใต้ดินเลยนะเอาจริงๆนะตะกอนในตู้เนี้ยมันก็พัดมาอยู่หน้าตู้หมดนะครับ อันนี้ก็ไม่รู้นะว่าไปทำยังไงกันนะครับ จะเห็นว่าไม่มีมอสเลยนะในตู้ เพราะว่าตู้มันใหญ่นะครับ ขี้เกียจระวังเรื่องตะกอนในมอสนะแล้วก็เราเลี้ยงเลี้ยงมือนางไว้กินตะไคร่เพราะเมื่อก่อนมันเราเลี้ยงอันตั้มไว้ในตู้นี้นะ มันก็ขี้เกียจลงกุ้ง ลงไปไงกุ้งก็หายหมดนะครับ แล้วก่อนหน้านี้ก็ลงกุ้งเหมือนกันเป็นพวก เอ่อไอ้นั่นอะอะไรนะ ออร่าบูนะครับแต่ก็เรนโบว์เรนโบว์ก็จัดให้จบนะครับจบจบหมด หายหมดนะครับ อันนี้ปลาซิวที่บอกนะ ปลาซิววันใหม่นะครับ ปลาไทยนี้แหละ ซิวแถบดำ ไอ้นี่แหละเอามาพักไว้เป็นอาทิตย์แล้ว สองสามอาทิตย์เอามาลงตู้นี้ดันจุดขาวกินอีก โคตรเซ็งเลย แต่ดีว่าไม่มีไม่มีปลาอื่นติดนะ โชคดีไป อุ้ยอุ้ย เรนโบว์เอ็มเพลเลอร์ ยังไม่มีเข้ามาใหม่นะ ต้องไปรอโยชินะครับร้านสยามอเมซอนนะ มีอยู่คู่เดียวนะครับในตู้นี้ โคเป้เตต้าหายหมดแล้วใส่แก่ตายหมดแล้วเลี้ยงมาหลายปีจัด คือปลาบางอย่างก็เลี้ยงจนมันแก่ตายคาตู้ไว้ก็มีนะครับ ก็ก็ต้องปล่อยมันไปตามวัฏจักรมันนะนะ ช่วยไม่ได้ ก็มันเป็นไปตามอายุเขาอะเนาะ นี่ตู้นี้จะปลาแน่นหน่อยนะครับ คือถ้าจะส่ง เอ ดี เอ นี่ต้องมานั่งไล่ช้อนปลาออกอะคิดไปคิดมานี่ขี้เกียจเลยอะ คือช้อนออกแล้วก็ไม่รู้จะไปเลี้ยงที่ไหนนะ เพราะว่าไอ้พวกนี้ก็ปลาที่แบบว่าเออตอนนั้นอยากได้อยากได้อย่างเงี้ยแล้วก็เอามาเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยง ก็ซื้อมาตัวเล็กๆอย่างเงี้ยแหละแล้วมันก็โตมาเป็นปลายักษ์อย่างที่เห็นนะฮะ นั้นเนี่ยมันจะเอาไปไว้ในตู้เล็กๆก็สงสารมันนะ ก็ แล้วแต่ ไอ้นี่แล้วกันส่งได้ก็ส่งส่งไม่ได้ก็ช่างหัวมัน ยังไงพวกปลาพวกนี้มันเราก็อยากเลี้ยงมาแต่แรกอยู่แล้วเนาะ ใหญ่สะใจมากนะครับ พอส่งไปแบบนี้โดนตัดคะแนนเรื่องปลาแน่นอนไม่ต้องห่วง ปลามันว่ายกันซะ เต็มตู้ไปหมดบลูเบอร์รี่นี้มันเกิดเองในตู้ส่วนหนึ่งด้วยนะครับ ไม่ได้ว่าเป็น ซื้อมานะ อย่างที่บอกเคยบอกไว้ว่าเขาให้มาที่เขาเพาะมาได้แล้วมันก็มาเกิดกันเองในตู้นี้อีก มันก็เหลือประมาณนี้แหละนะครับ เพราะตอนนี้มันไม่น่าจะเกิดใหม่เองได้แล้วเพราะมีทั้งเรนโบว์มีทั้ง เต็มไปหมด จริงๆก็เสียดายปลาหลายตัวนะที่มัน เดสมอเล่ไปตามกาลเวลาตามอายุขัยเขาอะ คองโก้ทองนี้นะฮะ โปเปเตต้าอย่างนี้ เรนโบว์นี่ก็ ตายแก่ตายไปหลายตัวแล้วนะก็ยังเหลือไอ้ตัวใหญ่เนี่ยแหละนะครับแล้วก็ไอ้ตัวที่ ตัวมาใหม่เนี่ยที่เขาไม่เอานะก็เลยต้องเอามาเลี้ยง ว่าตู้มันนานนะครับ ไอ้คองโก้ตัวนี้ไม่รู้ทำไมมันตาบอดเหมือนกัน โดนเทวดาจิกมาไม่รู้ เพราะมีอยู่ช่วงหนึ่งเอาเทวดามาพักในตู้นี้หน่อยนึงนะครับ เป็นตู้ slow life อ่ะ นึกอยากจะทำก็ทำนะนึกอยากจะเติมอะไรก็เติม บางคนบอกว่าเฮ้ยทำไมไม่ทำส่งประกวด อันนี้ตอนแรกทำมาส่งประกวด เสร็จแล้วมันไม่พร้อม พอไม่พร้อมปุ๊บ เราก็เอานู่นเอานี่มาจิ้มเล่นจิ้มไปเอาปลาเจอปลานั่นปลานี่เอามาลงมาเลี้ยงเลี้ยงตั้งแต่ตัวเล็กๆนะครับจนกลายเป็นปลายักษ์อย่างเงี้ย จนมัน จะไปให้ไปจับออกจะให้ไปเอาต้นบางต้นออกก็ไม่ค่อยอยากจะทำแล้วอ่ะ เหมือนขอนพวกนี้ก็ไม่อยากจะไปเอาออก เพราะว่าเราก็รู้ว่ามันหาใหม่ แทบไม่ได้แล้วนะ คืออินทนิลนี่ดีอย่างนะ เมือกมันไม่ค่อยมีด้วยนะครับเหมือนกับว่ามันแช่น้ำมานานแล้วนะเห็นคนเก็บเขาบอก คือมาลงอย่างเงี้ยไม่มีเมือกเลยนะ แล้วมี texture ที่ตัวตัวไม้ด้วยไง เลยชอบมาก คือเมื่อก่อนก็ เอาของพวกนี้แหละเราก็เปลี่ยนเปลี่ยนการจัดวางเอานะ แต่ตอนนี้มันยึดกาวเข้าไปแล้วด้วยก็ขี้เกียจขี้เกียจไปแกะออก แล้วบางอันถ้าไปแกะออกใส่หักแน่นอนนะครับอยู่ในน้ำมาหลายปีแล้วอ่ะ คือ layout นี้ก็ สี่ห้าปีได้อะแต่ว่าขอนมันมาก่อนอะขอนมันแช่น้ำมาเกือบสิบปีแล้วอะที่เราซื้อมา ก่อนที่มันจะมาเป็นทรงเนี้ยที่เรามาจัด เลยไม่ค่อยอยากจะไปแกะเกิดอะไรมันช่างมันปล่อยมัน ไม่ได้ส่งก็ไม่เป็นไร ปล่อยมัน เจอพี่เดียใบกลมลุกลามเดี๋ยวต้องเอาออก ไม่งั้นเดี๋ยวเต็มตู้ เป็นตู้ที่รอดสาหร่ายข้าวเหนียวมาได้ด้วยนะโดยที่มันไม่แพร่กระจาย ก็อย่างที่บอกมันขี้เกียจ คือมันเห็นแบบอย่างเงี้ยมันก็มันก็สวยของเราแล้วอะนะ ก็ช่างมันก็ได้ไม่อยากไม่อยากไปทำอะไรกับมันเยอะแยะมาก คือเอาดูแลให้มันเรียบร้อยงามอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆแล้วปลาอยู่ได้ก็พอนะครับ ขี้เกียจ ขี้เกียจมานั่งไล่ช้อนปลาขี้เกียจมานั่ง ปรับ layout อะไรอย่างเงี้ย สงสารมัน นะ เก็บไว้ดูเองก็ได้ หรือไม่ก็ลองส่งไปขำๆดู ได้อันดับไม่ดีก็ช่างมัน <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะครับไม่ต้องไปซีเรียสกับมันมาก เราชอบของเราก็พอแล้วนะ คนอื่นจะคิดยังไงก็เรื่องของเรื่องของมันนะครับตัวใครตัวเผือก เราเลี้ยงแล้วเราสบายใจชอบปลามันดูมีความสุข ก็ต้นไม้มันโตได้งามก็ช่างมันแล้วนะ ไม่ต้องไปอะไรกับมันมาก เลี้ยงปลาที่อยากเลี้ยงปลูกต้นไม้ที่อยากปลูกก็พอแล้ว ตัวโซเลตสองร้อยวัตต์นี่เป็นตัวพิเศษนะครับไม่มีไม่ได้ทำขายนะ ตอนนี้เขาทำมาให้ ทำมาให้ตัวแทนขอบคุณเฉยๆนะครับ ก็ยังมีตัวร้อยวัตต์ขายได้นะครับ แต่ต้องต้องบอกล่วงหน้านะเพราะว่า Sakana san ไม่ได้ ไอที่เอาเอามาสต็อกสต็อกเนี่ยขายหมดแล้วนะครับบางทีเราไม่ได้ไม่ได้เอาเข้าเข้าไปเอาให้นะครับ คือถ้าอยากได้เลยเงี้ยเข้าร้านในบีขับไปเลยอะไรเงี้ยหรือติดต่อเพจโซเลตเลยก็ได้นะ ไม่ได้ว่ากันนะครับแต่ถ้ารอได้ก็รอนะครับ เพราะบางทีไปทำอย่างอื่นด้วย อาจจะไม่เร็ว คือไม่คือต้องรออ่ะคือเราไปบอกแล้วไงเราต้องไปทำอย่างอื่นด้วยอ่ะมันไม่ทันใจแน่นอนนะครับยกเว้นว่าเรามีสต็อกตอนนั้นมันพอดีจังหวะอะไรเงี้ยเออก็อาจจะเอาไปทำให้ได้เลยส่งให้ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือถ้าไม่ขายหมดกับมีลูกค้าลูกค้าสั่งออเดอร์หมดก็คือแกะใช้เองหมดนะ บอกต้องบอกไว้ก่อน มานั่งดูแบบนี้มันก็สบายใจดีนะครับ ไม่ต้องซีเรียสอะไรมากนะ ขอลาไปด้วย บรรยากาศในตู้นะครับ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ